สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามเทพบันดาล อิศวรบันดาลพรหมบันดาล หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกบันดาลไม่มีพระศาสดาตรัสไว้เช่นนั้น พระองค์เป็นผู้รู้แจ้งโลกพระองค์จึงบัญญัติว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป แต่กรรมนั้นเป็นสิ่งที่ออกมาได้ดับได้ ไม่ต้องไปกลัวกรรมจนกระทั่งคิดว่าเราควรจะต้องงอมืองอเท้ารับกรรมไป อย่าง หมดอะไรตายอยากไม่ใช่นะ พระองค์ตรัสวิธีแก้กรรมออกจากกรรมดับกรรมอย่างถูกต้องไว้ ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ไม่ต้องไปเปลี่ยนสีรถสีบ้านไม่ต้องไปสนใจกับตัวเลขเวลา ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรเลยสนใจกับกายวาจาจิตของตนเอง พระองค์ตรัสว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะ มีวิธีเดียวชัดเจน ถ้า สมณะ นะ และคฤหัสถ์ทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกา เข้าใจธรรมเหล่านี้อย่างถูกต้อง นะ การนอนในโลงการบังสกุลเป็นตายเอาผ้าขาวมาคลุมน้ำลดตัวพรมตัว สิ่งเหล่านี้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาราหูทั้งหลายจะหมดไปจาก ศาสนาพุทธ จะไม่มีเลย จะมีอยู่แต่ในธรรมวินัยของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ มันจะแยกกันอย่างชัดเจน และพระศาสดาของเรา ใช้เวลาทั้งชีวิตต่อสู้มากับสิ่งเหล่านี้ อย่าให้กัลยาณวัตรวัดอันงดงามของพระองค์นั้น ต้องสูญหายไปเพราะมิจฉาทิฏฐิของเราที่ ขาดศรัทธาในตถาคตแล้วไปสมาทานเสพคบธรรมะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บอกอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย นะ คนสุดท้ายในศาสนามีแน่นอน พระองค์เตือนว่าเราอย่าเป็นคนสุดท้ายนะ และถ้าโยมหลุดเผลอตายไปนี่ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่นี่ก็ในโรงพยาบาลคงจะมีคนนอนใน ไอ ซี ยู หลายคนนะ นอนรอความตายนะ อ่า ถ้าหลุดไปแล้ว ไม่ทันแน่เลยนะเพราะไม่ต่ำกว่าหนึ่ง เก้าสิบเอ็ดกัปนะกว่าผู้เจ้าองค์ใหม่จะเกิดมาที่ผู้เจ้าพยากรณ์ไว้นี่นะ อ่า ไม่ทันได้เป็นคนสุดท้ายนะเลยแล้วนะนะศาสนาคงไม่อยู่ถึงปานนั้นนะ เพราะผู้เจ้าองค์ใหม่เตรียมจะมาตรัสรู้ศาสนาต้องหมดไปก่อน นะ อ่า และเราก็จะไปท่องเที่ยวในที่ที่ไม่ควรเที่ยวนะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระองค์ตรัสว่าพระองค์ไม่เห็น การจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยมันทารุณมาก ก็ย้อนกลับมาให้กำลังใจพวกเราว่าง่ายๆเนี่ย ถ้าเรายังคิดอะไรไม่ออก รู้ลมหายใจไปก่อน นี่อย่างง่ายๆนึกถึงลมหายใจเรื่อยๆจิตเท่ากับเดินมรรคแล้วเจริญมรรคแปดแล้ว เจริญอานาปานสตินี่มรรคแปดครบ ระหว่างเจริญอานาปานสตินั้น นะ ทำอะไรเสริมได้สุตตะ นะ อ่านคำพระศาสดาเนี่ยหนังสือที่แจกแจกไปเนี่ยนะหรือที่ดาวน์โหลดไป อ่านไม่เข้าใจไม่เป็นไร เอาเข้าใจเท่าที่เข้าใจ นะ สิบหน้าเข้าใจหนึ่งบรรทัดก็ยังดี นะ ร้อยหน้าเข้าใจบรรทัดหนึ่งก็คุ้มแล้ว นะ จำไปก่อน คำตถาคตจำได้ทุกคำจำไปก่อน เพราะการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม โยมจะใคร่ครวญธรรมะของตถาคตแต่ยังจำอะไรไม่ได้เลยไม่มีทางใคร่ครวญได้ และถ้าใคร่ครวญไม่ได้ธรรมทั้งหลายจะไม่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์เราก็จะไม่สามารถพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมของตถาคตได้ ฉันทะความพอใจอุตสาหะความเพียรพยายามจะไม่เกิดขึ้น ต้องจำได้การจำได้นั้นเกิดมาจากอะไรเกิดมาแต่เหตุคือการฟังมาก การฟังธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ การทรงจำจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมการใคร่ครวญธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อธรรมทั้งหลายที่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะอุตสาหะจะเกิดขึ้นไล่ตามมาลำดับสิบสองขั้นตอนของการรู้ตามซึ่งสัจธรรม นี้จึงเรียกว่าเป็นปฏิจจสุบาทแห่งการรู้ธรรมะ นะ สัจจานุโพธ นะ ว่าการรู้ธรรมะนั้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยของกันและกันว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ถ้าการทรงจำมีการใคร่ครวญธรรมก็จะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะถ้าการทรงจำมีการใคร่ครวญธรรมจะเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีคือการทรงจำไม่มีการใคร่ครวญจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปอิทัปปัจจยตากลับมาใช้ได้ในพระสูตรนี้อีกเหมือนกัน นะ และนี้ก็คือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลาย ไล่ลำดับไปอย่างนี้ ดังนั้นซีดีที่จะแจกไปวันนี้ เอาไปฟังบ่อยๆนะ มีมาให้หลายแผ่นตั้งแต่อานาปานสติเปิดฟังเรื่อยๆนะ แผ่นของบางไทร นะ แผ่น เอฟ เอ คิว นะคำถามที่พบบ่อย นะเราจะได้คำตอบในนี้ และ ซีดีที่เป็น ดี วี ดี ของเดรัจฉานวิชา มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะ นะ เพราะเมื่อเราประกาศพุทธวจนะไปแล้วคนที่ทำเดรัจฉานวิชาทั้ง ภิกขุและคฤหัสถ์ก็มาประกาศเลิกนะ คฤหัสถ์บางคนเป็นเซียนพระมาสามสิบปี มาประกาศเลิกที่วัดนะ มี ภาพเสียงไว้ให้ด้วยเพราะที่วัดถ่ายทอดสดตลอดเก็บบันทึกภาพตลอดนะทั้งภาพและเสียงนะ ภิกขุ ทำเดรัจฉานวิชามาสิบหกปี เป็นเกจิใหญ่ทางภาคเหนือกำแพงเพชรมาประกาศเลิกนะไม่ขอทำแล้ว ไม่อยากไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะบอกยิ่งอ่านคำพระศาสดายิ่ง สะเทือนใจนะ อ่า เลิกดีกว่าก็เลยมาประกาศเลิก อดก็ยอมนะไม่มีลูกศิษย์ก็เอา พอเลิกปุ๊บลูกศิษย์หายหมดหายก็หายนะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่จะได้ลูกศิษย์ใหม่กลับมานะ จะได้ศิษย์ผู้มีสัมมาทิฏฐิตอนนี้ก็มีพระผู้มีสัมมาทิฏฐิเข้าไปอยู่กับท่านทยอยเข้าไปเรื่อยๆนะ นะเพราะฉะนั้น ทุกคนเกิดมาแก่เจ็บตายสวรรค์นิพพานได้กันเองนะ ไม่มีใครช่วยพวกเธอทั้งหลาย นะ ถ้ามีศรัทธาในตถาคตพระองค์จึงบอกว่า ให้ปลงศรัทธาไปในตถาคตเถิด นะ ศรัทธาสัมปทาในข้อแรก พระองค์จึงชี้ไปที่ตถาคตผู้เดียว นะ ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไร ต้องเชื่อปัญญาการตรัสรู้ของตถาคต นะ ว่าตถาคตเนี่ยตรัสรู้จริง นะ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเลิศที่สุดจริง ถ้าขาดศรัทธาในตถาคตพระธรรมก็จะผิดพระสงฆ์ก็จะผิด เครื่องวัดพระธรรมก็จะผิดเครื่องวัดพระสงฆ์ก็จะผิดตามไปหมด แต่ถ้าศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วพระธรรมก็จะถูกพระสงฆ์ก็จะถูกมันจะตามมาหมดเลย นะเป็นอย่างนี้ ศรัทธาสัมปทาจึงชี้ไปที่ผู้เจ้า ไม่มีพระธรรมพระสงฆ์ถ้าเราสังเกต นะ เพราะผู้เจ้าก็รวมอยู่ในพระธรรมพระสงฆ์เรียบร้อยหมดแล้ว นะขอให้ศรัทธาในผู้เจ้า ในลักษณะที่เป็นตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว นะ เพราะฉะนั้นเล่มสีดำนี่ขวางโสดาบันเล่มสีขาวเป็นโสดาบันเลือกเดินกันเอาเองนะ จะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับคำสอนของปริพาชกเดรัจฉีเราอื่นหรือจะเอาชีวิตเราที่เหลืออยู่ เสี่ยงกับคำของพระศาสดานะ คำของศาสดานั้นเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเหตุผล นะ เป็นคำพูดที่เมื่อเราเข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ นะ แล้วก็ ละมิจฉาทิฏฐิต่างๆออกไปเสียนะสมาทานซึ่งสัมมาทิฏฐินะเหมือนกับที่พระองค์บอกนะ สัมมาทิฏฐิ สมัตตาสมาธินา ถึงแม้เราจะสมาทานก่อนตายก็ยัง ไปที่เจริญไม่ไปที่เสื่อมได้ นั้นถ้าเรา สมาทานเสียแต่ วันนี้เวลานี้นะ ความเจริญเป็นสิ่งที่เราหวังได้แน่นอนไม่มีทางเสื่อม นะ และอริยบุคคลเนี่ยจะ พยากรณ์คติของตนเองได้เลยนะจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า เราจะไปที่ใด นะเพราะพระเจ้าเนี่ยจะบอก แง่มุมไปหมดเลยและเราจะรู้ว่าเหตุปัจจัยของเราเนี่ยเป็นยังไง อ๋อเราสร้างเหตุปัจจัยตรงนี้อ๋อเราต้องได้นี้แน่นอนอ๋อเราสร้างเหตุปัจจัยนี้เราได้อย่างนี้แน่นอนนะ พระเจ้าจะบอกเส้นทางไว้หมดเลยนะ แล้วก็ให้พยากรณ์ตนเองไม่มีใครมาพยากรณ์เราได้ นะ นอกจากตถาคต หรือผู้มีความสามารถเสมอตถาคตเท่านั้น จึงจะประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลได้นะพระองค์ตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรนะ